สวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาดูตัวสเปคของ Reverb ของแอมป์ตัว DK สามสิบห้า เอส นะครับ ก็คือมันมีการเปลี่ยนแปลงระหว่าง DK สามสิบห้า กับ สามสิบห้า เอส ก็คือว่าทางโรงงานเขาจะย้ายพอร์ตที่ตอบสนองกับ Reverb มาไว้ที่พอร์ตของ Canon พอร์ตเดียวนะครับ เพราะว่าเวลาโรงงานก็ให้เหตุผลว่าเวลาแอมป์ตัวเนี้ยใช้ร้องเพลงกับการเล่นคีย์บอร์ดพร้อมกันเพื่อให้เสียงนักร้องเนี่ยเป็นเสียง Reverb ส่วนเสียงเครื่องดนตรีก็จะให้เป็นเสียงธรรมชาตินะครับ อันนี้ผมลองสายแจ็คร่วมกับของกีตาร์นะครับ ลองดูว่าลองทดสอบเอฟเฟกต์ของ Reverb ดูว่ากีตาร์จะตอบสนองลักษณะไหน นี่ผมเริ่มจากการปิดปิด Reverb ก่อนนะครับ เปิดโทนไว้ระดับกลาง แล้วก็เปิด gain ไว้ที่ประมาณบ่ายสามนะครับ ก็ยังจะไม่ไม่มีเสียง reverb นะครับ เพราะว่าเราปิดไว้ เดี๋ยวลองปรับไว้ตรงกลางดูนะครับ ครับ พอหางเสียงก็จะมี reverb แกว่งๆนิดๆนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับเยอะมากก็จะมีเสียง reverb นิดๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลองปรับ reverb ขึ้นสุด อ่า อันนี้จะชัดเจนนะครับ ก็จะมีเสียงหางเสียงก็จะมีแกว่งๆ เสียงแกว่งๆเป็นเสียง reverb กลับขึ้นมานะครับ ก็คือสรุปว่า reverb ตัวนี้ใช้กับพอร์ตที่เป็นของ Canon ได้ครับ เสียง reverb ก็จะออกมาค่อนข้างชัดเจนนะครับครับ ขอบคุณครับ